สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม แอดมินขอสวัสดีพี่น้องเด้อครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้นะครับผม แอดมินนะครับผมมีแนวทางสูตรหวยเด็ดๆนะครับผม จากคุณลุงนะครับผม ให้เลขแม่นๆมานะครับเนาะ สำหรับงวดนี้พี่น้องครับผม งวดที่แล้วแอดมินบ่ทราบนะครับผมว่าคุณลุงให้เลขนะครับผม หรือว่ามีสูตรเลขเด็ดๆเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ติดตามนะครับ เพิ่งมารู้นะครับ ภายหลังนะครับผม มื้อวานนะครับเนาะ ว่าคุณลุงให้เลขนะครับ เคยให้สูตรเลขสูตรหวยมานะครับเนาะ เพิ่งมาทราบกับ FC ครับผม ก็เลยมีโอกาสได้ติดตามนะครับผม สอบถามคุณลุงมานะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมจะเข้าไปรับชมนะครับผม สูตรเลขของคุณลุงนะครับ ฝันแม่นหรือว่าให้เลขแม่นนะครับเนาะ ก็ก่อนออกไปนะครับผม แอดมินก็ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม ให้กำลังใจทางแอดมินนำเด้อพี่น้องครับผม เพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะครับเนาะพี่น้องครับผม สำหรับงวดนี้นะครับผม แอดมินก็มีโอกาสได้ติดตามนะครับผม พูดคุยนะครับผมกับคุณลุงนะครับ อาจจะบ่ได้พูดคุยใน ได้ยินเสียงทางโทรศัพท์นำเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากบางครั้งกับคุณลุงเขาก็บ่สะดวกนะครับเนาะ ผมก็ในการส่งพูดคุยทางโทรศัพท์นะครับผม คุณลุงก็ให้เป็นตัวเลขมานะครับ แอดมินก็เลยได้มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับผม สำหรับงวดใหม่นะครับ งวดวันที่ 30 เนาะพี่น้องเนาะ ของปีใหม่ครับ แต่ว่าจะเลื่อนออกเร็วเนาะพี่น้องเนาะ แต่คุณลุงเน้นเป็นเลข 2 ตัวนะครับผม คุณลุงให้ 86 มาครับผม แล้วก็ 27 นะครับผม 65 แล้วก็ 38 นะครับผมพี่น้อง แล้วก็ 74 เด้อพี่น้องเด้อครับผม สำหรับเลขของคุณลุงนะครับ ให้แม่นนะครับเนาะ ที่วงกลมไว้นะครับ คือเป็นตัวเด่นๆของคุณลุงนะครับผม ก็ขอบพระคุณพี่น้องนะครับผมที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องครับผม สำหรับเลขนะครับผมของคุณลุงนะครับ งวดนี้เป็นงวดแรกที่แอดมินเนี่ยติดตามมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม แต่ว่างวดที่แล้วนะครับ คุณลุงให้เข้าเต็มๆนะพี่น้องเนาะ 03 นะครับผม คุณลุงให้เลข 3 ตัวนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เป็น 903 แต่ว่างวดนี้คุณลุงบอกว่าเน้นเป็นแต่เลข 2 ตัวนะครับผม บ่ให้ 3 ตัวนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบพระคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ผิดพลาดประการใดนะครับผม แอดมินก็กราบขอโทษขออภัยไว้นำหลายๆครับ เลขทุกตัวหรือว่าแนวทางทุกตัวนะครับ ก็คือเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็นำมาเพื่อให้พี่น้องเฮาได้พิจารณาเบิ่งนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ